นลมหนาวนะครับกล้องายปีสวัสดีนะครับพี่อ้อยมาแล้วนะครับเราทางที่แบบว่านน้ำปีไปอือด,ดูดูดูพี่อ้อยได้เครื่องกดแคนด้ามาใหม่นะครับเฮ้ยจอใสเลยเครื่องที่สามเราลองพี่อ้อยนี่นเปลี่ยนมา,คนาเครื่องที่สองมีปัญหาแบบเครื่องดับนะครับเครื่องก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเครื่องที่สามนี่ย ไอพ,พี่ก็บริการเร็วนะเห็นแค่ว่าวันเดียวได้เลยเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนไ้ด้วยเครื่องนี้ดูเหมือนจะใหม่กว่าเพื่อนนะพี่หอยจอสซกิงเลยนะครับใช่มาแล้วบอกว่าอขอไปแล้วเรานึงแล้วเครื่องเช็คเครื่องก่อนอืมอบให้ด้วยนะคะครับสงสัยกลัวพี่้อยบน่นหรือเปล่าก็เลยให้เครื่องใหม่มาเลย ลมลมลมหน่อลมแรงมากอ่ะใช่เระเพียนใจมากเลยทำไมก็ตกใจไปนะนี่แต่พี่วายสีมี้ไหมนะครับเป็นถุงหนาแท่ใสนับหนาน้ำกันลมกันอะไรด้วยเย็นบังลมนี่้วยใช่ผมพูดมนผมตัวใหญ่เนาะบังไม่มิดเลย พี่ไหวเขาจะปิวตามลมเตัวเล็กๆป้าผมเนี่ยดีใจคลิปนั้นจริงๆนะพี่้อยดูที่ไรก็ขอบคุณคนด้วยนะครับเี่ติดตามตามดูนะร้านกาแฟเล็กๆนะครับเลยวขาพิชากาแฟน,นะครับสัสดีด้วยนะครับัถ่ายทุกคนเลย เป็นกาแฟโบราณนะครับอ่านแบบนี้เลยนะเผลอแป๊บเดียวทำเสร็จแล้วค้ามาไม่รึปะ พี่วายอาจจะมีเสียงมอสไมอยเล็กฟุตบอลหน่อยนะครับหลังลานเแก้วใหม่พี่ห้อยเหรอเน,นี่ยโลโก้เอามาใช้ให้หมดค่ะ,ะ,ะยังเหลือะอันนี้เป็นแค่รถเก่าครับก็ยังอุตส่าห์เจออยู่เนาะพี่หวายไม่ได้เห็นนานเลยโลโก้กคมๆนีย โก้เดียัถ้าเป็นโลโก้ผมแกจะทำเอตอนหนังสือเขียนเรียบง่ายนะครับท้งนี้ทางนั้น,นพี่้อยก็จะขยันออกแบบสกินแก้วร้านตัวเองไปเรื่อยนะครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าจะขยันไปนไหนนะครั <laughs> สกินไม่เคยหยุดขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับออเดอร์ที่ถ่ายไว้แล้วก็ที่ไม่ได้ถ่ายก็อีกเกยอะเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ มีหน,น้าร้านพี่อ้อยหน้าตอนนี้นะครับมีสมุดเมนูแนะนำไหน,นวันนี้นี่เมนูแนะนำ ตัวนี้ลูกค้ามาหลับไหมพี่อ้อยพี่้อยไปส่งเนี่ยทำยากไ,มไหมพีอ่อ้อยเนี่ยรวมแรงแบบเนีย้ยยากค่ะจับอะไรก็ปิ้ว <laughs> อันนี้พ <laughs> ี่อ้อยทำเป็นนมสดร้อนนะครับแล้วก็เก็บความยากด้วยนะ <laughs> ดูเหมือนพี่อ้อยจะไม่กล้าวางของขึ้นที่สูงนะเราะกลัวแก้วแบบกลัวนะคว่ปกติพี่อ้อยจะเอาแก้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับตรงตรงฝ้ฝาที่ยุเยิเพื่อรอลูกค้าวางด้านหน้าก็ยังไม่กล้าเลยคนระับตอนนี้ลมแรงมากถ้าลูกค้ามารับแบบ แล้วก็จะขึ้นไปวางไม่ได้หมดไน้แค่ยังรองอันนี้ของพี่อ้อยเหมือนใกล้จะหมาแล้วนะเนี่ยกระปุกน้ำเชื่อมนิดหน่อย มีว่าใชามา้มะานาวไรเม็ดด้วยนะครับไม่มีเม็ดเลยไม่มีเม็ดก็ดีอย่างครับจะได้ไม่ขมเวลาคันมะนาวสวนสวนนานนอือสวนนาต้นนี้แย่งกันอยู่นะครับกับลานลาก็จะเอาไปทำส้มตำส่วนพี่นี่ก็จะมาทำน้ำปั่นนะครับ ย่งกันมีจองกันด้วยนะล่าสุดล่าสุดตอนตอนกิ่งใช่ไหมตอนกิ่งจะไปปลูกเพิ่มแต่พี่อ้อยได้เยอะสุดละ <laughs> เพราะว่าหลานไม่ค่อยได้ได้มาดูใช่ไหม <laughs> แต่พี่อ้อยได้ไปดูต้นมะนาวบ่อยมากได้ไปก่อน <laughs> ไปก่อน <laughs> ได้ก่อน,น่ะคะ <laughs> ชาเขียวอันนี้ชาเย็นนะครับ ผมว่ากลิ่นชาเขียวไป่หหอมขึ้นนะจริงๆมันจะหอมขึ้นว่าไปปรับสูตรชา,าหรือเปล่าเนี่ยคนในหน้าสงสัยละสูตร<จ>เดิมสุดรเดิมใช่ไหมไอจิ่นหอมขึ้นจริงๆนะครับมีความหอมขึ้น<อ> เอ็นลูกค้าพี่ย้อยแบบหล่อเช้าๆครับซื้อแบบเทใสแก้วแล้วก็เป็นชาเขียวนี่เลยแล้วก็ซื้อ,อแยกเฉพาะน้ําชาเขียวไปด้วยนะเอาไว้เติมอะไรเป็นแบบนั้นราคานะครับเริ่มต้นที่40บาทนะครับถ้าปัตตก็45นะครับส่วนอเมริกาโน่น้ำพื้นนี่ก็เริ่มต้นที่45นะครับพี่ย้อยจะแนะนําเป็นเมนอูอเมริกาโน่น้ำพึ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ เด็กเลี้ยงนมข้นนมข้นหวานอนะไรประมาณนี้นะครับมาเอาความหวานจากน้ำผึ้งเข้าได้นะครับแล้วก็มีเม็ดกาแฟ่แครโบราณโอเลียนโอเลีเยนยุ้ยอนหัวนมสดแล้วก็หัวโซดาโอ้โหลมแรงมากเลยนะวันนี้ต้องบอกว่าลมแรงจริงๆคือผมเซ็ตผมมาอย่างดีเลยนะตอนนี้หัวฟูหมดแล้ว <laughs> หัวฟูหมดแล้ว พี่้อยกระเด็นมาขึ้นพี่้อยช้อนช้อนพี่้อยกระเด็นมานี่เลยนะครับเนี่ยไม่เนึกว่าพี่้อยตั้งใจทำเลยนึกว่าพี่้อยจะวางไว้ตรงนั้นแอบแซวแอบแซวมาเรามีดูกเติมมันนี่ยเลยเติมเผือกหอม พี่ห้อยก็จะใช้เป็นเครื่องปั่นสีดำบ่อยขึ้นใช่ไหมพี่ห้อยเพราะว่าเครื่องนี้จะมีทำงานได้เร็วนะต้องพักเครื่องสีแดงก่อนเอาเครื่องนี้มาใช้บ้างเดี๋ยวจะหมุนไม่ได้ ดีนะโถแบบนี้ใสๆเห็นสีด้านในกำลังจะออกโทนฟ้าเนาะใช่ครับอันนี้แบบโถสีฟ้า<ม>โอ้โหง้ายโดนไหมโดนกล้องผมไหมไม่เลยก็อย่างว่านะผมจะใส่เสื้อกันเปื้อนมาเดียนถ่ายด้ืยสักวันนะครับเปียกๆไปเลยยิ่งใส่เสื้อสีขาวอยู่เลยดูสีชาเขียว โอ้ยสีน่าทานมากนะครับใช่อันนี้ลูกค้าพี่ว่าน่าจะทบดเวลาไปแล้วนะนเนาะเผื่อมารับเด้ตรงเลย กินพอดีวันไหนที่แบบลมแรงนิดพี่อ้อยทำงานลำบากดูพี่อ้อยเป็นกลัวกลัวว่าของจะหล่นครับทำแบบเหมือนละแองก์ครับแต่แก้วแบบนี้ไม่ไดเพราะว่านี่น้ำอยู่ด้านล่างละ่ะ กลัวเขาล้มแล้วหวังพีง่อ้อยเพเดี๋ยวก็ล้ม <c oughs> ดูสิแกวขยับบนันท้าย <c oughs> เหมือนจะเดินได้แล้วแก้ว เียใส่มมดเลยพี่อ่อยอะ่วงน้ำหนักด้านล่างไว้วันนี้พี่อ้อยทำไม่ได้รุ้นว่าจะทำทันลูกค,ค้านะครับวันนี้รุ้นมาเกี่ยวจะลมไประหว่นนวางชงทายร้านสไตล์แบบเปิดป,ป,ประทุนนะครับรับธารมาชาติเต็มๆ อนนี้ก็แอนดูล่าออกเป็นายแล้วนะครับลูกค้าคนระับรีบมานะครับ,รบ <laughs> เดี๋ยวนมร้อนนี่จะเป็นนมเย็นซะก่อน180ยาร้อยแปดสิบจ้าร้อยแปดสิบค่ะขอบชาจ้าค่ะ โอ้โหน้แน่เลยเพิ่มวิฟก็อาจะสิบห้าห้าแนนนะสิบห้าห้แนนสวยนะครับ เ,เห็นแล้วก็หิวตามนะครับบอกเลยอดใจไม่ไหวหรอกมาถ่ายร้านมี่ยวทุกวันนี้ก็หิวทุกวันนะครับยิ่งเป็นเมนูวิสซชนนะครับ,บเห็นแล้วแบบว่าอยากจะสั่งตามลูกค้าเลยจริงๆเคียนี้ก็เป็นเมนูยอดนิยม,มนมกันนะครับตลอดมาเลย ปว <c oughs> ักพังไปเต้าหนึ่งครับข้างด้านด้านข้างจะเป็นที่เสียบปลั๊กไฟมีสองเต้าอ,อีกเต้าหนึ่งพังเี๋ยอจะได้ส่อมจนลืมอันไหนดีครับค่ะครับขาวเสียสองพิ่มวิคกินหนึ่งแกวค่ะค่ะครับคครับ น้องเพิ่งรู้ว่าซื้อกันมาตั้งนานนะคะน้องเพิ่งรู้ว่ามีวิบทอปชแล้วน้องเพิ่งอ่านป้ายเมนูน้องมาเห็นตอนลูกค้าสั่งคู่วิบพอดีก็เลยสั่งเลยก็เลยสั่งไปเลยสั่งตามเลยเมนูคันเจเด็กๆเนาะต้องมีวิปคทียมเป็นท็อปปิ้งนั่นก่อน หเห็น,นชอตอนนี้เหมือนพี่ว่าจะไม่รู้นะว่าจะทำอะไรก่อนดีดูทำไปนึ่งๆรอเดือดอะไย่างไปด้วยถึงถึงคิวไหนแล้วเนาะบอสจริงๆของผมก็มีนะครับแต่คนจะชอบรอเดืเอ่าจนถ่ายเสร็จนั่นแหละถึงจะเป็นคิวของผมระหว่างนี้ก็ดูดูพี่ว่าทำไปเรื่อยๆนะครับเจอเมนูไหนชอบ พีว่ว่าจะทาแตบว่าเรียงลำดับตามความสำคัญโถ <laughs> <laughs> ต,ตาก,กล้องนี่ท้ายสุดเลยใช่ไหม <laughs> <laughs> บางทีก็ไม่ทัน <laughs> บางทีก็หมดก่อนเรียงลำดับตามความสำคัญ <laughs> ถูกแล้ว <laughs> พี่ว่าให้ลูกค้า <laughs> <laughs> กับฟันพูดจังเลยนะ น้องผมตอนไหนก็ได้กำอัจะปิดร้านเลยดียช่วงนี้น้องน้องนอง่ะโซดาววกกี้มาบ่อยเลยด้วยก็เห็นว่าปิดเทอมเนาะ,ะน้องนี่ก็เป็นลูกค้าพีย่ยอแบบว่ารุ่นแบบก่อตั้งเลยไม่ด้วยร้านเก่ายันร้านเนม่ครับ แก้วนี้หลือพี่อ,อ้่อยใส่ถุงปุ๊ครับ แก้วไหนเพื่อจะใส่วิปครีมแก้วนี้ผมก็ต้องเอากล้องมาด้านนี้แก้วนี้ดีกว่าแก้วนี้ก็ได้แต่ไงเมือน,นเขาใกล้หมดแล้วปากนิดหน่อยใช่ไหมหรือพี่อ้อยบีบแบบจังหวะให้เขาค่อยอ้วบีบไม่ตรงอ๋อเฉลยเบาๆอืมเรียกว่าใกล้จะหมดไม่ถ้าบีบไม่ตรงก็มีคนมินทายแหละ <laughs> พูดมาเลยใครนินต์ขาพูดมาเลยต้องต้งใจะบีบนึงนะคะผมชอบพากเลยพี่ว่าบีบนี่ตรงบีบแบบบีผมเป๊แต่รอบนี้เลือกบีบสิ่งที่เป็น,น,นตรงแล้วก็นเนื้อวิปครีมดูเหมือนจะแน่นแล้วก็สวยใช่ไหมคะ,ะชาเขียวบ,ะะบีบมะซับชาเขียวปกติ น้าช้อนแบบตักกิน<อ>จริงๆ,งๆนะครับผมว่าพี่ๆคนดูก็อยากเอาช้อนตักกินเหมือนกันนะครับจังรวานนี้ เอาสองแก้วก็ได้ค่ะแต่อีกแก้วนันึงแยกมาได้นี่เป็นเมนูอะไรครับพี่น้อยชาเน็ดที้ แค่ว่าเราพี่ว่วา่ชงยากนะครับวันนี้ลมแรงไม่กระ <c oughs> ทั่งผมนี่จะขยับ<ต><ผ>มุมกล้องหลบหนะลบหลบทิศทางลมด้วยว่าลาจะเข้าไปในกล้องเยอะ <c oughs> นี่น้องเอามาให้พี่ว้ยพอดี <c oughs> เป็นเมนูเฉพาะนะที่ลูกค้าชื่นชอบนะครับ จอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไม่บายนะครับทุกคสนสวัสดีครับ